สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอท ผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ในระบบของ iOS ก็พิมพ์ไปใน Apple Store ได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว UgPhone เหมือนกัน ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำแมงปอเลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องแมงปอเท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์แมงปอไปได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดต ไอ ดี รองจริงจัง วี ทู กันนะฮะ ต้องขออภัยนะครับที่ห่างหายจาก live stream ไปนานเลยนะครับ แล้วก็คลิปนะฮะก็ไม่ไม่มีเลยนะฮะหายไปไม่ได้ลงแบบประจำต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็เนื่องด้วยป่วยนะฮะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะฮะเรื่องฝุ่น พี เอ็ม ตอนนี้กำลังมาแรงมากนะฮะก็พยายามใส่หน้ากากนะฮะเออหน้ากากอนามัยอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันนะฮะป้องกันฝุ่นนะนะเพราะว่าฝุ่น พี เอ็ม พวกนี้มันสูดดมไปบ่อยๆมันก็สะสมนะฮะก็ต้องดูแลร่างกายของเราด้วยนะครับอ่ะซึ่งจริงๆอ่ะผมจะมาไลฟ์เมื่อวานเนาะอ่าจะมาไลฟ์เมื่อวานแต่พอดีผมไปกินน้ำเย็นนะครับผมไปกินน้ำเย็นปุ๊บแล้วพอผ่านไปครึ่งชั่วโมงเนี่ยก่อนจะมาไลฟ์ปุ๊บปรากฏว่าน้ำมูกเริ่มไหลนะฮะเสียงเริ่มเปลี่ยนนะฮะแล้วก็ตัวเริ่มร้อนนะฮะผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยทำไมคนเป็นไข้นะฮะหรือว่าคนแบบป่วยๆไม่สบายเนี่ยไม่ควรกินน้ำเย็นทุกคนเคยสงสัยไหม <laughs> ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมคนป่วยถึงกินน้ำเย็นไม่ได้ทำไมเอ๊ะเหมือนเขาอาจจะบอกบอกต่อกันมาตอนเด็กเนาะแบบเฮ้ยคนป่วยห้ามกินน้ำเย็นนะอ่ากินน้ำอุ่นนะฮะอย่ากินน้ำเย็นนะฮะซึ่งผมก็ไม่ได้รู้สาเหตุแน่ชัดนะฮะผมก็เลยไป search ผมก็เลยไป search นะครับว่าเอ้ยทำไมป่วยห้ามกินน้ำเย็นนะฮะกินน้ำเย็นไม่ได้นะฮะเขาก็บอกนะว่าคนที่เป็นภูมิแพ้นะอ่าสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้เพราะการกินน้ำเย็นเนี่ยมันอาจทำให้เกิดขึ้นหนักนะฮะอ่าหรือผู้เกี่ยวกับปวดหัวอะไรพวกเนี้ยน้ำเย็นมันจะไปทำการกระตุ้นนะฮะให้อาการปวดหัวรุนแรงขึ้นนะฮะและอาจทำให้ร่างกายเนี่ยเรามันมันรู้สึกแบบอะไรอาการปวดรู้สึกไม่สบายมากขึ้นนะฮะซึ่งเขาก็มีเขียนไว้ก็ตามนี้ผมไม่รู้นะฮะ <laughs> เออแต่อันนี้มันจริงอ่ะโอเคไม่ได้เล่น LINE Rangers ละ อ่ะ อันนี้มันจริงแล้วกันนะ ก็มาแชร์ว่าเออ คนป่วยนะฮะ อย่าไปกินน้ำเย็นแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวมันจะอาการขึ้นนะฮะ แต่บางคนก็ แล้วแต่นะ บางคนกินก็ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วแต่คน เอามา มา ไอ ดี รองจริงจัง วี ทู นะครับ หลังจากที่เรานอกเรื่องในเรื่องของการป่วยกันไปนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาปั้นโคนี่สล็อตเป็น Hyper Max นะครับ และไม่พอนะฮะ ผมจะมาพูดถึงเรื่องกบม่วงด้วยว่า ไอ ดี ใหม่ๆแบบเนี้ย การหากบม่วงเนี่ยหายังไงนะฮะ อ่า อันดับแรกเดี๋ยวเราปั้นโคนี่สล็อตเป็น Hyper Max ก่อนนะฮะ ผมดองไว้นานแหละนะฮะ ดองจริงๆได้กบตัวนี้มาประมาณ อ่า ห้าหก วันแหละนะฮะ แต่ยังไม่ได้ปั้นนะ เพราะว่ายังไม่ได้มาทำคลิปนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ นี่ ปึ๊บ นะฮะ แล้วก็ใส่เลเวลเข้าไปนะฮะ ซึ่ง โอเคนะฮะ จุติไม่พอ เราอาจจะต้องเก็บเลเวลกันเพิ่มนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอไปเก็บเลเวลกันสักนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดในเรื่องของ อ่า กบม่วงนะครับ ไอ ดี แบบใหม่ๆอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ไม่ได้เติมสักบาทนะฮะ ต้องพูดเลย เพราะว่า อ่า ถ้าคนเติมคนอะไรเงี้ย ก็จะหากบม่วงได้ค่อนข้างเยอะกว่าผมอยู่แหละนะฮะ แต่อันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของสายฟรีนะฮะ ไอ ดี เล่นใหม่แบบเนี้ยหากบม่วงยังไงนะฮะ และสำหรับผมนะ ในความคิดผมเนี่ย ผมมองว่ากบม่วงเนี่ยเป็นกบที่ยังจำเป็นอยู่และหายากนะฮะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องการใช้งานด้วยว่าเราจะปั้นตัวไหนเป็นตัวแรกๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นความรู้อีกหนึ่งคลิปก็แล้วกันนะครับ อ่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเราอัพโคนี่นักพนันเป็น Hyper Max ก่อนเลย ดองมานานแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวขอเกรงไว้ที่ Hyper Max ก่อนละกันนะครับ ยังไม่ขึ้นเก้าดาวเนาะ เอาแค่นี้ก่อนนะฮะ อ่ะ กบม่วงนะฮะ ถ้านับสองตัวเนี่ย รวมทั้งหมดเนี่ยที่ผมมีอ่ะ ผมก็มีกบม่วงทั้งหมด สี่สิบ ตัวนะฮะ อ่า สำหรับ ไอ ดี ใหม่ เพราะว่าอยู่ที่ลุงหนวดเนี่ย ยี่สิบ เนาะ ตัวมืดนะฮะ อยู่ที่มืดที่สล็อตเนี่ยอีก ยี่สิบ ตัวนะฮะ ก็กลายเป็น สี่สิบ ตัวนะฮะ ซึ่งหลักๆเลยเบื้องต้นเนี่ย การหากบม่วงเนาะ อ่ะ อย่างพวก ร้านค้าอะไรพวกเนี้ย เราก็จะได้ หนึ่ง ตัวนะฮะ อ่า หนึ่ง ตัวนะฮะ แล้วก็ห้องทดลองนะฮะ อ่า ห้องทดลองมันจะมีการรีทุกเดือนนะฮะ อ่า รีทุกวันที่หนึ่งนะฮะ ห้องหลอมกบเนี่ยอีกหนึ่งตัว นี่นะ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกิลนะฮะ กิลนี่ก็จะรีทุกเดือนเหมือนกันนะฮะ สี่แสนเพชร ม่วง และก็ สี่สิบ ดาวนะฮะ อีกหนึ่งตัว เห็นไหมอีกห้าวันเนี่ยจะรี เราสามารถซื้อเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวนะฮะ รีทุกวันที่หนึ่งนะฮะ ส่วนต่อมาเลยนะครับ สำหรับกบม่วงก็คือการล็อกอินนะครับ อ่า การล็อกอิน เดี๋ยวให้ดูก่อนนะฮะ นี่เลยเข้ามาที่ล็อกอิน ล็อกอินครบ ยี่สิบเจ็ด วันได้รับกบม่วงอีกหนึ่งตัวนะฮะ ส่วนต่อมานะครับ อันนี้แล้วแต่นะฮะ อ่า แล้วแต่กิจกรรมนะฮะ บางทีอาจจะมีกิจกรรมแจกกบม่วง สาม ตัว สอง ตัว หนึ่ง ตัวนะฮะ หรือไม่อาจจะเป็นตารางล็อกอินพิเศษที่มีกบม่วงติดมา อันนี้ก็เป็นในเรื่องของอนาคตที่เออมันอาจจะมีวิธีหากบม่วงแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือในส่วนของวิธีการหากบม่วงสำหรับผมนะ เออ ก็พูดเผื่อไว้ด้วย เผื่อมันอยู่ในตารางล็อกอินพิเศษอะไรอย่างนี้นะฮะ และอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับ ที่เรียกได้ว่าสำคัญมากๆสำหรับ ไอ ดี ใหม่นะฮะ เออ ก็คือการเล่นหอคอยนะฮะ เออ ทำไมการเล่นหอคอยต้องสำคัญนะฮะ คือกบม่วงส่วนใหญ่ ยี่สิบ กว่าตัวเนี่ย ผมได้มาจากหอคอยนะฮะ ได้มาจากอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยคือเราเล่นหอคอยมาระยะหนึ่งเนี่ย สักด่าน สี่สิบ นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ เนี่ย เราจะเริ่มได้กบม่วงจากการตีบอสแล้วนะฮะ อ่ะ อย่างสมมติเนี่ยผมตีบอสเนี่ยตายไปนะฮะ อ่า บอสเนี่ยมันจะอยู่ทุก อ่า ด่านที่มันเป็นบอสนะฮะ ชั้น สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะ อ่ะ อย่างผมตีไปด่าน ห้าสิบ หนึ่งตัวนะฮะ อ่า หกสิบ สองตัวนะฮะ อ่า เจ็ดสิบ ตัวที่สามนะฮะ อ่า แปดสิบ ตัวที่สี่นะฮะ เก้าสิบ ตัวที่ห้านะฮะ อ่า แล้วก็ หนึ่งร้อย ตัวที่หกนะฮะ หนึ่งร้อยสิบ ตัวที่เจ็ดนะฮะ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวที่แปดนะฮะ หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวที่เก้านะฮะ และก็หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย ตัวที่สิบนะฮะ และระหว่างนั้นเนี่ย จะได้จากอะไรครับ นี่เลยครับ ใช้แค่เรนเจอร์สายว่องไวเท่านั้นนะฮะ ในการตีกรงนะฮะ อ่า หรือบางด่านอาจจะเป็นกรง บางด่านอาจจะเป็นให้เราตี monster แบบ อ่า ที่มันจะมีตัวแซลลี่ติดมากับ monster นะฮะ อันนี้เป็นกรง อ่า อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นฐานใหญ่ก็คืออยู่แค่ป้อมกลางนะฮะ เห็นไหมครับว่าทุกด่าน หนึ่งสองเก้า เนี่ย มันจะมีกบม่วงให้เราเล่นนะฮะ ซึ่งถ้านับไอ้เมื่อกี้ด่านบอสเนี่ยผมสุดที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เนาะ ผมยังไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมได้และ สิบ ตัวจากตรงนี้ แล้วก็ผมเคลียร์เนี่ยด่านที่มันขึ้นด้วยเลขเก้าเนี่ยนะ ทุกด่านนะฮะ แต่เมื่อกี้ยังไม่ได้เคลียร์ให้ดู เดี๋ยวจะมาเคลียร์ให้ดูนะฮะ นี่เลย เนี่ยขึ้นด้วยทุกเลขเก้านะฮะ ก็จะรวมๆแล้วก็ตรงนี้ ยี่สิบ ตัวนะฮะ ที่ผมได้มาก็ระหว่างได้จากในเนี่ยผมก็ยัดให้สล็อต ยัดให้สล็อตไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ จุดสำคัญของกบม่วงตรงนี้ครับ ได้เยอะ ไอ ดี ใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นด่าน หนึ่งร้อย ยี่สิบเก้า หากบม่วงให้ทุกคนดูกันนะฮะ ซึ่งเราจะใช้เฉพาะ Ranger สายว่องไวนะฮะ ถ้าใครเป็นด่านกงนะฮะ ก็เอาตัวบินตัวเนี้ยมาช่วยได้ บินลีโอนาร์ดอะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่า เราก็จะใช้แค่สายว่องไว ซึ่งสายว่องไวเนี่ยมันอาจจะไม่เก่งหรอก แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ใช้ตามที่เรามีนะฮะ แล้วก็ใช้เทคนิคในการเล่นเอานะฮะ ใช้เพื่อนเก่งๆเนี่ยไปช่วยนะฮะ อ่า อย่างผมเนี่ยใช้อย่าง อ่า นี่ ฟิตนะฮะ แล้วก็ตัวทาเคมิจินะฮะ ที่มีดื้อด้านนะฮะ อ่า ตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็เล่นตามมีตามเกิดนะฮะ แล้วก็เน้นใช้เพื่อนไปนะฮะ คือเพื่อนเนี่ยมันจะไม่นับนะ เออ ถ้าเพื่อนมันออกมาไม่ใช่สายว่องไวอ่ะ มันอาจจะออกมาเป็นพลังไหวพริบอะไรก็แล้วแต่ แต่ในทีมเราเนี่ยต้องเป็นว่องไวนะฮะ อ่า ซึ่งอันนี้ก็ไม่ผ่าน <laughs> จะมาเคลียร์ให้ดูนะฮะ ว่าเออผมเนี่ยพยายามตีด่านว่องไวพวกนี้ ถ้าถามผมเนี่ยผมจะชอบด่านที่มันเป็นด่านกรง เพราะว่ากรงเนี่ยมันจะตีง่ายนะฮะ แล้วก็เราสามารถเอาตัวบินเนี่ยไปบินตีกรงได้เลยนะฮะ อันนั้นก็จะง่ายกว่านะฮะ เนี่ยแหละคือการหากบสำคัญของผมเลยนะฮะ แต่มันต้องมีแบบความพยายามมากๆนะฮะ ในการที่เราต้อง อ่า พยายามเล่นให้ผ่านนะฮะ เอ่อ ตัวว่องไวก็อาจจะดีนะ <laughs> ตัวว่องไวในทีมก็ต้องดีด้วยนะฮะ ไม่งั้นมันก็ผ่านยากนะฮะ เออ แต่ถ้าใครไม่ผ่านไม่เป็นไรนะฮะ อย่าไปเครียด เพราะว่าของรางวัลตรงเนี้ยจะอยู่กับเราตลอดนะฮะ อ่ะ อย่างนั้นเนี่ยผมไม่ผ่าน ผมติดไปก่อน ไว้อนาคตผมเปิดได้ตัวแสงมืดว่องไวโหดๆนะฮะ หรือว่าตัวโคราโบที่จะมาเร็วๆเนี่ยนะฮะ เป็นสายว่องไวโหดๆ เราก็ปั้นมาและเอามาเคลียร์ เอากบม่วงที่หลังก็ได้นะฮะ ก็จะประมาณนี้หลักๆในการหากบม่วงของผมนะฮะ สำหรับสายฟรีนะ อ่ะ ซึ่งถ้าผมพลาดตรงไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เหมือนกันนะฮะ เพื่อที่เพื่อนๆมาอ่านจะได้รู้ว่า เอ้ย ตรงนี้ก็หาได้เหมือนกันนะฮะ อีกหนึ่งส่วนต่อไปเลยนะฮะ ที่มันผ่านไประยะหนึ่งแล้วผมอยากมาทำคลิปพูดเหมือนกันก็คือ ไอ ดี ที่ล็อกอิน ไลน์ ครับ ตรงนี้จะได้เปรียบมาก อย่างตัวผมเนี่ย ผมไม่ได้ล็อกอิน ไลน์ ผมล็อกอินเป็น Google ถามว่ามันสามารถเปลี่ยนได้ไหม มันสามารถเปลี่ยนได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่เปลี่ยนเพราะว่าผมไม่ถนัด ไลน์ ไลน์ ผมมีแค่อันเดียวเนาะ ผมไม่อยากใช้เยอะ มันลำบากในการเชื่อมนะฮะ ก็เลยเล่นเป็น Google เนี่ยมันสบายตัวนะฮะ อ่ะ ถ้าเราเชื่อม ไลน์ เนี่ย เราก็จะเห็นเนาะว่าที่เขาจะมีกิจกรรมล็อกอินครบ สามสิบห้า วัน สามสิบ วัน ยี่สิบ วัน สิบห้า วัน ได้ตั๋วกาชา ได้กบฟ้า ได้กบม่วง อย่างล่าสุดที่มีปัญหานะฮะ ที่เกมแจกเนี่ย กบ เจ็ด ดาว ม่วงเนี่ย เออ กบ อ่า hyper เจ็ด ดาว ทั้งๆที่ Ranger เนี่ยไม่เคยมีเลยนะฮะ เจ็ด ดาว hyper แต่เกมแจกมานะฮะ เนี่ย ตัวเกมไม่เคยมีครับ เจ็ด ดาว hyper แต่เกมแจกมามันคือบั๊กนะฮะ และเกมไม่ริบคืนด้วยนะฮะ ก็ยังอยู่ในคลังก็ถือว่าเป็น อ่า ของที่มันเป็น limited ไปแล้วกันนะฮะ อนาคตมาก็ใช้ได้แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า เพราะว่า เจ็ด ดาวเนี่ยเต็มที่ก็คือ อ่าเป็นร่างฟ้านะครับหรือว่าเป็นร่าง Ultra นะฮะไม่มีร่าง Hyper อันนี้ก็ถือว่าน่าตกใจได้มาสามตัวและเกมก็รีบแก้ได้กบม่วงมาสามตัวเห็นไหมครับว่าบัญชีที่ล็อกอินไลน์เนี่ยก็จะได้เปรียบตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะฮะเออก็อันนี้ก็ถือให้ทุกคนชั่งใจเอาละกันว่าคนที่เชื่อม Google เชื่อม Face เชื่อม Apple ไอ ดี เนี่ยอยากจะย้ายไป ไลน์ ไหมนะฮะเพื่อที่จะเล่นกิจกรรม ไลน์ Login ใน ไลน์ เกมอะ ไลน์ Game Club อะที่เขาเรียกกันนะฮะแล้วก็ได้ของรางวัลเพิ่มนิดๆหน่อยๆอยากหรือเปล่านะฮะแต่ก็ต้องขอเตือนไว้นะคนที่เข้า ไลน์ นี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่ามีในส่วนของอ่าเข้าบ่อยมันอาจจะติดบัญชี โดนแบนนะฮะหรือไม่ก็ขึ้นสี่ศูนย์สามนะฮะหรือไม่ก็ขึ้นอ่าระยะเวลาล็อกอะไลน์ล็อกเจ็ดวันอะไรเงี้ยนะฮะติดโอนย้ายบ้างอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะฮะแต่สำหรับผมผมก็ไม่เป็นไรเล่นแค่ Google ไปนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ ไอ ดี นี้นะฮะอ่ะ เรียกได้ว่า ก็มาพูดให้ฟังนะฮะว่าตอนนี้ก็ปั้นแม็กไปสองตัวแหละนะฮะและจากที่ผมค้างไว้ช่วงต้นเลยนะครับก็คือ ไอ ดี เนี่ยกบม่วงเนี่ยนะฮะแต่ละคนเนี่ยมันหาได้กันไม่เยอะหรอกนะฮะอย่างคนเติมก็ต้องเติมหนักจริงๆแบบเปิดกบเปิดกบหลายๆรอบหลายๆรอบมันสะสมไว้ถูกไหมซึ่ง สำหรับผมเนี่ย การที่เราจะปั้นนะครับเรนเจอร์น่ะแสงมืดนะครับเพราะว่าแสงมืดเนี่ยเขาจะมีแค่ร่าง Hyper นะฮะไม่มีร่าง Ultra เลยต้องใช้กบม่วงในการปั้นเท่านั้นนะฮะการที่เราจะปั้นแสงมืดหนึ่งตัวเนี่ยต้องคิดให้ดียิ่งเป็นสายฟรียิ่งต้องคิดนะฮะ เราจะไปใช้กบม่วงปั้นมั่วไม่ได้นะฮะอันนี้คือในมุมมองผมเลย ผมเลยจะไม่ค่อยเครียดในเรื่องของการแบบหากบม่วงสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวแสงมืดเนี่ยมันน้อยนะฮะถ้าเทียบกับตัวโคลาโบที่มันมีตัวนู้นตัวนี้ตัวไหนเยอะแยะไปหมดนะฮะเออมัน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 มีตัวเลือกให้เราได้ปั้นและตัวเก่งๆในแสงมืดมันมีไม่เยอะนะฮะหลักๆมันมีไม่กี่ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะหยิบกบม่วงที่เราสะสมมาเนี่ยยี่สิบตัวสี่สิบตัวหรือบางคนอาจจะเป็นร้อยนะฮะปั้นไปเนี่ย เออนั่นแหละมันก็ได้แค่นั้นนะฮะถ้าใครไม่ได้คิดว่าจะทำแสงมืด พี ร้อยถ้าทำแสงมืด พี ร้อยมันก็อาจจะเปลืองนะฮะเออเปลืองกบม่วงอย่างผมเนี่ยอย่างลุงหนวดเนี่ยตัวหลักของทีมผมได้ไปยี่สิบตัวผมพอใจแล้วนะฮะอย่างตัวละครอย่างสล็อตเนี่ยได้ Hyper Max ผมพอใจแล้วนะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่านะตอนนี้ผมจะต้องรีบหากบม่วงไปทำไมเพราะว่า ไอ ดี ผมเนี่ยตัวเก่งสองตัวนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็ ที่ผมเฟ้นหาก็คือตัวโคลาโบมากกว่าธาตุไม้เก่งๆนะฮะอ่ะอันนี้ผมมองจากตำแหน่งนะมีน้ำละมีไฟละขาดตัวไม้เก่งๆแค่นั้นเองนะฮะและซึ่งกบฟ้าเนี่ยมันหาได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้วนะฮะ ไอ ดี ตอนนี้ผมมีอยู่สามสิบตัวแล้วนะครับก็ เรียกได้ว่ามาได้ไวกว่ากบม่วงมากๆนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อ่าแนวคิดละกันนะฮะในการใช้กบม่วงถ้าใช้ที่มันแบบตัวสำคัญจริงๆเนี่ยมันจะเติบโตยังไงนะฮะตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไอ ดี นี้นะครับแทบไม่ได้เล่นนะฮะเรียกได้ว่าจบเพชรหนึ่งเพชรสองนะฮะดันนิดหน่อยก็อ่าจบเพชรหนึ่งนะฮะแต่แต่ถ้าแบบขี้เกียจเล่นนะฮะหรือไม่ได้ดันเนี่ยก็ ยืนเพชรสองนะฮะอ่าเทคนิคเลยนะฮะห้าตัว นี่เลยนะฮะตั้งป้องกันไว้แค่ห้าตัวแค่นี้เลยนะฮะแล้วบอทมันโหดมากช่วงนี้นะฮะเรียกได้ว่าโหดจริงๆเนี่ยป้องกันไว้ห้าตัวนะครับก็มีคนมาตีแพ้บ้างชนะบ้างแต่ก็จบเพชรหนึ่งเพชรสองได้ทุกวีคเลยคือผมตกใจมากเลยว่าเอ้ย พอผมปั้นตัวอ่าลุงหนวดเก้าดาวแม็กเนี่ยอันนี้ยังไม่สุดนะเพราะว่าความสามารถเก้าดาวเนี่ยยังไม่ได้ร่างโคลนเลยถ้าได้ร่างโคลนมันก็จะดุกว่านี้อีกนะฮะแต่คือแบบ ป้องกันได้ดีมากนะฮะส่วนหนึ่งก็ต้องพูดเลยว่ามาจากเกียร์ที่เกียร์มันแบบโหดมากนะฮะเนี่ยมาจากเกียร์มาจากเกียร์ด้วยนะฮะก็ถือได้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับอ่ะก็คลิปนี้ประมาณนี้ละกันนะฮะก็มาพูดให้ฟังนะครับพร้อมอัปเดตนะฮะ ไอ ดี รองจริงจัง วี ทู ให้ทุกคนได้เห็นเนาะก็มีบี้อยู่หกร้อยสี่สิบนะฮะแล้วก็มีตั๋วกาชาจะสองร้อยแหละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันโคลาโบหน้านะ <laughs> เจอกันนะฮะโคลาโบหน้านะฮะบอกเลยว่า ไอ ดี นี้ต้องได้เกิดนะฮะก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ
ตัวฉันนั้นไม่เคยต้องการอะไร ตอนมีเธออยู่คนเดียวสบายแต่ตอนนี้ฉันขาดเธอไม่ได้